สวัสดีครับแฟนๆแม่น้ำหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับ ได้ให้แนวทางเลขฮานอยนะครับ ออกมาแล้วนะครับที่หน้าเพจนะครับ จะเป็นเลขอะไรนั้นนะครับ ท่านผู้ชมมารับชมในคลิปได้เลยนะครับ แนวทางเสี่ยงโชคฮานอยของแม่น้ำหนึ่งนะครับ สามารถเล่นได้ทุกฮานอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาฮานอย VIP นะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับได้ให้แนวทางนะครับ ซื้อรูดตัวละ5 บาทนะครับ การรูดก็คือการซื้อไล่ลำดับเลขไปนะครับ ตั้งแต่ 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 ไปกลับบนล่างนะครับ เจาะตัวละ10 บาทนะครับ จะมีเลขให้เน้นๆหน่อยนะครับ คือ 51 กับ 50 นะครับ 10 91 59 09 แล้วก็ตัวกันนะครับ 41 45 ซื้อบนล่างไปกลับนะครับ ส่วนสายวิ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งก็ให้ฟัน 5 นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ขอให้แฟนๆแม่น้ำหนึ่งนะครับ โชคดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ